ลุงพล-ป้าแต๋นทำพิธีผูกข้อมือเรียกขวัญแจกพระ เผยขอมีชีวิตปกติ จากกรณีที่บ้านน้องชมพู่ชาวบ้านกกอกรวมตัวกันถือข้าวหม้อแกงหม้อ พร้อมทั้งพานบายศรีสู่ขวัญมาทำพิธี เอิ้นขวัญ หรือเรียกขวัญกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องชมพู่ ซึ่งเป็นพิธีตามความเชื่อของชาวอีสาน หลังเจอเรื่องร้ายๆ และเพื่อเป็นการให้กำลังใจให้กับครอบครัว ในช่วงเช้าของวันที่ หก มิถุนายนนั้น ในเวลาเดียวกันทางด้านครอบครัวนายชัยพลวิภาหรือลุงพลก็ทำพิธีเช่นกันโดยถือฤกษ์วันที่ หก เดือน หก โดยมีพ่อและแม่ลุงพลครอบครัวและกลุ่มแฟนคลับยูทูบเบอร์และชาวบ้านกกอกบางส่วนเข้าร่วมพิธี และตาชาญ พ่อของป้าแตนซึ่งมีศักดิ์เป็นพ่อตาลุงพลร่วมพิธีโดยลุงพลและป้าแตนมาในชุดนุ่งขาวห่มขาว ผู้ข้อมือให้กำลังใจในการต่อสู้คดี และนำพระพุทธชินราชมาแจกแฟนคลับและทุกคนที่ร่วมพิธี จากนั้นลุงพลเปิดเผยว่าขอบคุณชาวบ้านและครอบครัวที่มาให้กำลังใจ จากนี้จะขอดำเนินชีวิตตามปกติ จะกลับไปทำนาและในวันอังคารนี้จะเดินทางเข้ากทม.ไปพบกับทนายเพื่อเข้าพบกมธ.